Excuse me. Are you on your period? Excuse me. Are you on your period?
What the f***, man? What do you think you are, man? Man, you man, you idiot, stupid, man, get out of here, man. Off, man.
I'm sorry. Excuse me. Are you on your period?
Are you on your period?
What are you doing?
What are you doing?
This isn't funny.
This is funny.
Who are you?
Who are you?
What?
What? Stop.
Excuse me. Are you on your period?
พี่เนท หนูชอบพี่มากเลยรู้ไหมหนูนี่แบบคลั่งไคล้พี่มากเลยอยากให้พี่มาหนูบ่อยวันนี้แหมมาคนเดียวได้มาถ่ายคลิปแล้ว
Oh.
พี่อยากล้างประจำเดือนกับหนูไหมหนูจะได้รู้ว่าเป็นประจำเดือนหรือเปล่า
Oh, no. What? No, whoa, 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 no, no, no!
มานี่
Excuse me.
ฮะ
Are you on your period?
Hey man, what's this? Spider-Man, Spider-Man, man. Hey man.
Are you on your period?
มึงทำไมมึงต้องพูดภาษาอังกฤษเดียวะฮะมึงพูดไทยไม่ได้ฮะไอ้ฝรั่งไอ้หัวอีฟอร์มมันพูดไทยได้ฮะกูรู้ว่ามึงพูดไทยได้อะโอ้ไอ้ฝรั่งไอ้หัวควยมึงคิดว่ามึงจะทำอะไรได้ฮะมึงพูดไทยได้ไหมฮะมึงคิดว่ามึงอยู่ประเทศไทยมึงอยู่ประเทศกู
Excuse me.
ฮะ
Are you on your period?
Wait.
Okay. Okay.
ตอบฝรั่งว่าอะไรดีครับ
ตอบว่า ระวังโดนส้นตีนนะไอ้ฝรั่ง จุ๊บ จุ๊บ
Are you on your period?
ไม่มีมารยาทเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสอนให้แล้วกันนะ นี่นะครับมารยาทคือ กิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยที่บุคคลพึงปฏิบัติในสังคมโดยมีระเบียบแบบแผนอันเหมาะสมตามกาลเทศะ Do you understand?
No.
ก็คุณไม่มีมารยาทไง เข้าใจยังครับ
Hey, are you on your period?
Wait. ฮัลโหล มาจัดการมาหน่อยเนี่ย
ไอ้ฝรั่งขี้นกไอ้ฝรั่งไก่กามากวนส้นตีนคนไทยอย่างนี้บางคนไม่หาด้วยนะไอ้สัตว์ ไปไกล
พ่อมันประจำเดือนไงฮะ
ๆ
ฮะ
ติงเน็ตอย่ามาด่าผมนะ ไอ้สัตว์
Hey, you, excuse me.
ฮะ
Are you on your period?
มึงกวนตีนกูเหรอฮะ
Ah, stop.
ฮะมึงกวนตีนกูเหรอฮะ
Stop.
ฮะนี่ที่มึงเอาฮะ
Stop. Ah, stop.
กวนตีน
I didn't.
ถามจังฮะถามจังถามจังฮะฮะพูดไทยไม่ได้เหรอฮะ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 
เป็นยังไงบ้างครับ กับ9วิธีเอาตัวรอดจากฝรั่งสุดกวนตีนนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ กระทืบไลค์แชร์กับเพื่อน และกดติดตามที่ช่อง YouTube My Mate Nate แล้วสิ่งสุดท้ายถ้าเกิดคุณมีความคิดดีๆ ที่อยากเสนอให้เราทำเขียนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ตีนคนไทยอย่างนี้มาบางคนอ่ะ sorry.
ฮะ What the f doing, man? ฮะ What the heck? What the hell? What? ได้ปะ